วันนี้มีเชฟมาจากกทมท่านผู้ชม เจได้เป็นแค่ลูกมือนะครับ
ค่ะ
เชฟใหญ่ ลูกเคยเจลอตเตอรี่ท่านผู้ชมนะครับ ต้มเป็ดบ่มี
ครับผมต้มเป็ด
มีต้มเป็ด
เปิดไป
ลาบทำเสร็จแล้ว
ลาบเสร็จแล้ว
ท่านผู้ชม
ยังต้ม
มีต้ม แต่ว่ารสชาติต้มนี่เคยกินฝีมือมาแล้วนะครับ น้ำซุปนี่บ่มีเหลือ
<laughs> ใจเลี้ยง
อันนั้นเจ๊จะย่างนั่นนะเจ๊
ข้อหมูย่างค่ะกับตับย่างสู้ร้านกินเอิ้นเขาไม่กินนั่น
ย่าง ย่างคอหมูย่างกับตับท่านผู้ชมวันนี้ลาบเป็ด
ค่ะ ย่าง
ต้มเป็ด
ค่ะลูกเขยเฮ็ดให้กิน
แล้วก็ย่างอ่ะข้อหมู
ค่ะ
อ่าลาบเสร็จแล้วท่านผู้ชม
ข้อหมูย่าง
ลาบนี่ครับ ลาบเป็ดนะครับ ผักเต็มท่านผู้ชม อันนี้สะเดาสะเดาขม เจเพิ่นลวกแล้วเพิ่นน็อกน้ำแข็งไว้นะครับมันก็จะเขียวนะครับผม จะเขียวกินกับลาบเป็ด นี่ครับท่านผู้ชม
ยกไปเลย
บ่ต้องยกมากระไดเจว่ามันนั่นละมี
ไม่มันสุกแล้วจะย่าง
อืมอืมมันมันไม่มีที่วางเรา
อ๋อเหรอ
เออไม่เป็นไร
อ่ะ
นี่ท่านผู้ชม เดี๋ยวจะไปกินน้ำกัน เสียบชิม รับประกันท่านผู้ชมความอร่อย
อืมแม่นครับ
มามาขยาย
ในการ
เป็นทั้งเซฟ เป็นทั้งเซียนคำนวณหวยเก่าได้ท่านผู้ชมนี่ว่าธรรมดาเออเพิ่นว่าจะคำนวณให้อยู่วันนี้
บ้า
เดี๋ยวรอถ้าเพิ่นว่างเพิ่นจะคำนวณให้
เดี๋ยวมันคำนวณมือนี่ล่ะ
เออถ้าเพิ่นบ่ว่างก็บ่เป็นหยังเลยบอกเพิ่นว่าบ่เป็นหยัง อืม
สุกแล้วค่ะ
เอายังรอดตอนกินไม่กินน้ำกันท่านผู้ชม
ต้มเป็ด
สด
โอ้แฟตตะวินดี แสงดี
เอาไปเสร็จหรือยังเอากี่นาทีคะ
เอายาว
มาท่านผู้ชมมา
พอแล้ว
ยาว
นี่ครับ เชฟเพิ่น
เจ็บหันหน้า
สุดยอดอร่อยคุณนะ
รวมญาติรวมญาติรวมญาติ
แอดมินน้องไม้
ทีมนะคะ
เนี่ยเจมันนี้เจมันนี้เราบริโซฝีมือตอนแล้ว
ค่ะ เจ๊นั่งกินอย่างเดียวค่ะ
ย่างหมูมาเจ
ย่างหมูค่ะกำลังแล้วแล้ว
มาท่านผู้ชม ต้มเป็ดบ้านเฮ้านี่ สุดยอดเลยครับ ปีใหม่สงกรานต์นี่ครับต้มเป็ดลาบเป็ดนี้
สิเลย
นี่ครับ ลุยลุยเอาแอดมินบิมคือบลุย
ฟังฟัง
<laughs> เพิ่นอิ่มหยัง
ฟัง
อืม
กินขนมมาค่ะ
หากล่องแทนเนาะ
อืม
โอ้รอกล้องมา
รอรอกองแพน <laughs>
รอกล้องแพนมาก่อนหนูถึงจะคุยนี่สิบอก
รอกองแพนเนาะ
แมน
ลุยหนุ่มทีมลุย ครับผม
ติชมเหมือนพี่หมีเนี่ยอร่อยปะ
อืม
อร่อย
อร่อยไหมตัวฝัน
ครบรส เปรี้ยวเผ็ดหวาน
เปรี้ยวเผ็ด
พอดีไหม
เอ่อ
อร่อยไหม
แซ่บ
ลงตัวไหม
กลมกล่อมกลมกล่อม
กลมกล่อม
สรุปว่ากลมกลม
มาท่านผู้ชมมา นะครับ
ปรุงร้านให้น้ำใหญ่ปรุงเอาหวานแล้วสิกินเอาไป
กินลาบเป็ดน้ำกัน ลาบเป็ด
ขอบคุณ
บ่
ต้มเป็ด
มากๆ ครับ
นะครับ ก่อนจะไปฟังนะครับ ปู่ศรีสะเกษนะครับท่านผู้ชม อ่า นัดปูไว้ประมาณเกือบสามทุ่มนะครับ คืนวันที่สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดท่านผู้ชมคืนนี้นะครับบรรยากาศบ้านเฮาบรรยากาศอากาศเย็น นะครับอากาศเย็นสบายนะครับบ่หนาว มาก นะครับกินข้าวแล้วจึงไปฟังน้ำกันนะครับงวดวันที่สองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดท่านผู้ชม แอดมินบินจะไปใส่อะไรแอดมินบิน
ห่อให้ หายาง
ห่อให้พ่อท่านผู้ชม
ยังไม่กินเลยห่อแล้ว
ห่อแล้ว <laughs> อาท่านผู้ชมมากินข้าวน้ำกันนะครับ คลิปนี้จะลงให้เช้าวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดท่านผู้ชม เออเอาบาทนี่ จะได้กินกันเต็มที่เลยท่านผู้ชมมีกล่องนะอาจจะกินไม่ได้เต็มที่ ต้องรอกล่องว่างก่อน <laughs> แต่ละคนก็จังจะลุยเอานะครับมากินข้าวน้ำกันครับผม สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดี ท่านผู้ชมครับ คืนวันที่สามสิบ ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ จะพาท่านผู้ชมครับมารับชม ปู่ศรีสะเกษนะครับตอนนี้ปู่อยู่ในสาย งวดวันที่สองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ คลิปนี้จะลงให้เช้าวันที่สามสิบเอ็ด ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับเพราะว่าดึกแล้วนะครับตอนนี้เวลาสามทุ่มแล้วท่านผู้ชมนะครับ จะลงให้วันส่งท้ายปีเก่า นะครับเอานะครับปูอยู่ในสาย มารับชมมาฟังน้ำกันนะครับกราบนมัสการครับปู
อ่าเจริญพร
ครับ งวดแรกของปี
หนาวบ่ทักคน
อากาศเย็นอยู่ครับปูนะครับ
นี่จนเป็นไข้
จนเป็นไข่ปะปู
แม่น
อ่า อากาศเย็นมันมาปู
แม่นอากาศมันเย็นมากไปปริวาสนะหนาวหนาว
ครับเห็นเห็นรูปที่ปูทรงไม่เบาเถาเบิงอยู่นะครับ
นั่นแหละ
ครับอืม อ่า เป็นยังไงปูฝันดีบ่หรือจังไดงวดนี่อืม
เออฝันอันฝันฝันอยู่ที่ฝันนี่เกี่ยวกันอันเข้าเลยกับเลขล่างนี่เป๊ะ
ครับ
ฝันว่าอันไปกองฉลากไปยื่นเบิ่งกระเจ้าหัน
ครับ
จับลูกปิงปองมาให้เบิ่ง
ครับ
อ่า ปูปูก็เลยถามว่าไส งวดเนมสิออกอีหยังแน่จริงจับมาให้เบิ่งดู
ครับ
พระเจ้าจับลูกปิงปองออกมาเนาะ ได้สี่เจ็ดไหมตัวแดงเจิ้งครึ่ง
ตรงกันตรงกันกับชุด ชุดล่างบ่ปู
แม่น ตรงกันกับชุดล่างว่ามั่นใจสี่เจ็ด
เอา นะท่านผู้ชมปูบอกแล้วว่ามั่นใจ สี่เจ็ดอ่า เอานะครับมาฟังกันชุด อ่า ชุดบนกับชุดล่างเนาะปู
แมนชุดบนกับชุดล่าง
มาฟังกันว่าปูจะเน้นย้ำให้ไปยิบจับลอตเตอรี่ตัวใดท่านผู้ชมนะครับ งวดวันที่
ครับ
สอง สองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเอาเลยครับปู
อ่านะวิ่งบนเจ็ดเม็ดเดียว
ครับ วิ่งบนเจ็ด
ครับ
ครับ
อ่า เลขสามตัวเก้าเจ็ดสอง
เก้าเจ็ดสองครับ
เก้าเจ็ด
เก้าเจ็ด
เจ็ดสอง
เจ็ดสอง
เก้าสอง
เก้าสองครับผม
อ่าวงกลมไปที่เจ็ดสองเม็ดเดียว
วงกลมไปที่เจ็ดสองเม็ดเดียว
ครับ
ครับ
ทีนี้ล่างวิ่งสี่ เม็ดเดียว
วิ่งล่าง
สี่เม็ดเดียว
ครับ
จับคู่สี่เจ็ด
สี่เจ็ด
สองสี่
สี่เจ็ดสองสี่
ศูนย์เก้า
ศูนย์เก้า
วงกลมไปที่สี่เจ็ดเน้นเน้น
ครับวงกลมไปซี่สี่เจ็ดตรงกับเลขฝันเลย
ครับ
อ่า
เน้นเน้นเลยตัวเนี้ย
ถ้าหาลอตเตอรี่หาตัวนี้เล่นมาปู
มั่นใจ แมน
อืม ถ้าหาลอตเตอรี่หาสี่เจ็ดเลย กลับตัวบ่ปู
ครับ กลับ กลับไว้หน่อย
ปู
แต่เน้นสี่เจ็ดเน้นเน้น
แล้วศูนย์เก้ามาจากไหนปู่ศูนย์เก้าเนี่ยมาจากมาจากไส
ศูนย์เก้าเนี่ย เลข ขันน้ำมนต์
โอ้ ก็เลยจับมาให้ใส่ใส่ ชุดล่าง
ใช่ให้เป็นตัวกันให้เป็นตัวกันไว้
อืม ครับอืม
ครับ
ชุดล่างนะครับวิ่งล่างวิ่งสี่ นะครับสี่เจ็ดสองสี่ศูนย์เก้า นะครับศูนย์เก้านี้เป็นเลขขันน้ำมนต์ปู่จับมาให้อยู่ในชุดล่าง
ครับ
นะครับเน้นคู่เดียวเม็ดเดียวคือสี่เจ็ดตรงกับเลขฝัน นะครับปูว่าไปหาหยิบจับ
ครับ ตัว ตัวนี้ให้เน้นๆนะ
ลอตเตอรี่ไว้เลย เน้นเลย
สี่เจ็ดเนี้ยให้เน้นๆ
ครับ
ถ้าจะกลับเจ็ดสี่ก็เบาๆหน่อย
อ่า ให้เน้นตรงๆ
เน้นหนัก ครับเน้นตรงๆ
อ่าได้ยินบ่ท่านผู้ชมปูว่าให้เน้นตรงๆนะครับถ้าตัวกลับมีเบาๆให้เน้นตัวตรงคือสี่เจ็ดลอตเตอรี่เจอที่ไหนเอาไว้เลย
ครับ
<laughs> ผู้ใดมักนะครับท่านผู้ชมถามว่ามักก็บ่เป็นหยังเบิ่งไว้ซื่อๆเอามาเบิ่งน้ำกันนะครับผม เอาแคปหน้าจอท่านผู้ชม นะครับปู่ศรีสะเกษนะครับปู่อยู่ในสาย นะครับสองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับผมเป็นแนวทางหยิบจับลอตเตอรี่สลากกินแบ่งเด้อท่านผู้ชมเด้อ นะครับวิ่งบนเจ็ดนะครับปู่
แม่นครับ
ครับวิ่งบนเจ็ดนะครับผม ชุดสามตัวเก้าเจ็ดสอง นะครับ ปูตัดให้เก้าเจ็ดเจ็ดสองเก้าสองนะครับผมวงกลมเม็ดเดียวเจ็ดสองนะครับวิ่งล่างสี่ สี่เจ็ดสองสี่ศูนย์เก้าศูนย์เก้านี่เป็นเลขขันน้ำมนต์เด้อท่านผู้ชมเด้อนะปูจับมาให้อยู่ในชุดล่างเป็นตัวกันนะครับเดี๋ยว เอฟ ซี จะงงว่าปูให้วิ่งล่างให้เด่นล่างสี่คือมีศูนย์เก้าเป็นเลขขันน้ำมนต์มันมาครับปู
แมนครับ
อ่าเม็ดเดียวสี่เจ็ดนี่บ่ปู
เม็ดเดียวสี่เจ็ด
เม็ดเดียว
เน้นเน้น
ครับผมอ่า
เพราะว่าปู่ฝันว่าอันสองครั้งนะติดต่อกันเลยว่าไปกองฉลาก
ครับ ครับ
อ่าเขาจับมาก็เจ็ดสี่อีกเหมือนเดิม
อ่าจับมาเจ็ดสี่
เป็น
รอบแรกสี่เจ็ด
แล้วที่นี่ ใช่
อ่า
รอบรอบสองก็สี่เจ็ด
อ๋อรอบสองก็สี่เจ็ดตัวเดิม
แมน
ตัวสีแดงเลยเหรอ
นี่ก็ไม่แมนที่นี่ก็บ่ฝันอีกเลย
ครับโอ้ฝันสองรอบเลย
ฝันติดต่อกันสองงวดอ่า
งบ
ฝันฝันอยู่ที่ไอ้มองที่ปาริไอ้ปริวาสนั่นนะ
ที่ตรงที่ปู่อ่าเข้าปริวาสนะปู่
แมน
ครับผม
ฝันวันพระวันพระพอดีพระใหญ่
ฝันวันพระ สองคืนฝันสองคืนติดหรือฝันติดต่อกันเลยไหมปู่
ฝันติดต่อกันเลยสองคืน
อ้าวฝันติดต่อกัน
วันโกน แล้วก็มาวันพระ
ครับเอาแคปหน้าจอท่านผู้ชมนะครับ
ฝันว่าไป
ครับ
ฝันว่าไปกองฉลากไป
อืม
ไปยืนดูเขาว่าเอ๊ะตอนแรกเขาว่าเขาทำอะไรกันเนาะ
ครับ
อ่าปู่ก็เดินเดินเข้าไปดูว่าเอ๊ะยังกันก็จะว่าโอ้ยสิหมุนรางวัลมัน
ครับผม
อ้าวสีสีเบิ้งแล้วที่นี่เขาจับสองตัวแล้วที่นี่เขาสิจับสามตัวหันนาฬิกาปลุกก่อน
ตื่นก่อน
เลยบ่ได้สามตัว
อ่าเอาท่านผู้ชมแคปหน้าจอนะครับชุดสามตัวเก้าเจ็ดสองชุดนี้ก็หาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ท่านผู้ชมเผื่อมารางวัลเลขท้ายสามตัวหรือรางวัลเลขท้ายรางวัลใหญ่นะครับเก้าเจ็ด เจ็ดสอง เก้าสองชุดบนเน้นที่เจ็ดสองชุดล่างเน้นที่สี่เจ็ดนะครับผมตัวมั่นใจครับก็คือสี่เจ็ดนะปูเนาะ
งวดที่แล้วโอ้ย แม่
ครับ
งวดที่แล้วเสียดายเออเราเท่าเอ้ยเอองวดนี้แหละ
งวดต้นปีหกแปดนี่ละปูอ่า
ซื้อเอาเลย
<laughs>
นี่แหละมั่นใจมากๆเนี่ยสี่เจ็ดสี่เจ็ด
ครับอืมบนแน่เลยครับท่านผู้ชมชุดสามตัวต้นปีนะครับเอานะครับเป็นเพียงแนวทางท่านผู้ชมนะครับหาผู้ใดมักหา เอฟ ซี มักนะครับก็จังไปหาหยิบจับลอตเตอรี่สลากกินแบ่งถ้าบ่มักเฮากับเบิ่งซื่อๆนะครับท่านผู้ชมเป็นเพียงแนวทางนะครับมีเขามีหลุดท่านผู้ชมอ่าเอานะครับบ่าวเฒ่ากราบขอบคุณขอบคุณปูครับผม
อ่าเจริญพร
สาธุครับปูนะครับผม ครับกราบขอบคุณขอบคุณปู่ศรีสะเกษครับกราบขอบคุณขอบคุณทุกปู่ทุกเซียนทุกอาจารย์นะครับที่เพิ่นให้แนวทางมานะครับสาธุนะครับเพิ่นก็อยากให้ถูกทุกเซียนทุกอาจารย์นะครับผมแต่ว่าบ่มีใครรู้ว่าจะออกตัวไหนนะครับเป็นเพียงแนวทางนะครับถ้าเฮามักเขาจะไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ถ้าบ่มักเฮาก็เบิ่งซื่อๆท่านผู้ชม นะครับคอมเมนต์สุภาพนะครับ ยามเข้าเราก็ชื่นชมยามบ่เข้าเฮาก็ให้กำลังใจนะครับเอาว่าเฒ่าขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องครับขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่สุขุสุคนขอบคุณพี่ปานาอาทุกท่านนะครับบ่าวเฒ่าขออวยพรให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่และก็ทุกๆท่านครับอายุมั่นขวัญยืนนะครับให้ร่ำให้รวยให้โชคให้หมานขออวยพรให้ เอฟ ซี หรือทุกท่านที่กำลังเดินทางกลับมาบ้านเฮาช่วงเทศกาลปีใหม่ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ นะครับให้ร่ำให้รวยนะครับให้โชคให้หมานนะพอกันคลิปหน้าครับแอดมินบ่าวเฒ่าสวัสดีครับ